อาหารง่ายๆนะคะ สำหรับวันคริสต์มาสมันก็เหมือน อะไรดี เราก็ ทำอาหารที่เราอยากกิน เพราะว่าฝรั่งเขาไม่ทำให้เรากิน เราต้องทำเอาเอง ทำเองมันก็ต้องตามใจเราสิคะ ตำบักหุ่ง ทอดหมู ทอดหมู แต่คน เอาไปกินใกล้สิเบิดแล้ว กินกับข้าวเหนียว แกงเลียง แกงเลียงกุ้ง อันนี้ก็หมู ขาหมู ใกล้จะหมดคือกัน เฮ็ดไปกินไปนำ ขาดไม่ได้ก็ผัดผักนะคะ ก็ง่ายๆ บ่มีหยังหลาย กินแค่อิ่ม มื้อใดก็คือกันนั่นล่ะ เพราะว่าเรากิน ประจำทุกวัน ทำกับข้าวเยอะแยะไปหมด ทุกวันทุกวัน ก็สิเป็นวันหยังก็เฮาก็กินนะนะ กินตลอดเวลา กินแล้วก็กิน กินกิน กินไหมคะ เราก็เหมือน อยู่กับร้านอาหาร ของเฮาเองนั่นล่ะ ร้านอาหารส่วนตัวของเฮา หิวเมื่อไหร่ก็เดินมาได้กินแท้ๆล่ะ แนวข้อยมัก ก็จะมีเห็ด ก็จะมีกุ้ง มีผัก ผักตามที่เราหาได้ แกงเลียง ธรรมดาต้องใส่ หยังใส่อัน ฟักทอง ใส่บักอื้อ ก็ทำไป ทำไปกินไป แซ่บเบิดทุกอย่างนั่นล่ะ ฝีมือข้อย ข้าวเหนียว ส้มตำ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  มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันเด้อ กินบ่ กินเพื่ออิ่ม กินเพื่ออยู่ บ่ได้อยู่เพื่อกิน เป็นวันอะไรของเราเราก็กิน กินทุกวัน อร่อยทุกวัน มาค่ะ กินไปร้องไปมื้อนี้ กินไปร้องเพลงไป ม่วนกรุบ ขายดี ตำบักหุ่งขายดี ตำบักหุ่ง หมูทอดกรอบ ขายดีเป็นตาหน่าย แซ่บอีหลี